สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ช่องผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับหลักๆเลยนะครับ ก็คือจะรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับ แล้วก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมาทำ YouTube ก็คือ ให้ความรู้แล้วก็ อัปเดตข่าวสารในกลุ่มซื้อขายนะครับ ให้กับ FC ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ มีจะคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเหรียญ5บาทนะครับ เกือบลืมนะครับว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ5บาทนะครับ ก็มีสอบถามกันมาเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ว่าเหรียญ5บาทหลักๆเลยที่ผมรับซื้อก็มีปี 40 แล้วก็ปี 46 นะครับ นี่นะครับ <coughs> ปี 40 แล้วก็ปี 46 นะครับ ก็ 40 ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ แต่ว่ามีปี 46 เนี่ยให้ดูปี 46 นะครับ ก็ราคารับซื้อผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมจะมาพูดถึงเหรียญ5บาทอีก ปีพศหนึ่งนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญ5บาทนะครับ ปี 40 อันดับที่ 1 นะครับ ก็ จะอยู่ที่ 1,600 เหรียญนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่สามารถหาดูได้ในอินเทอร์เน็ต พิมพ์ search ในอินเทอร์เน็ต หรือว่า ตามช่องต่างๆ ก็เคยพูดถึงข้อมูลอันนี้นะครับ ปี 40 นะครับ จำนวนการผลิต 1,600 เหรียญนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปี 46 ก็ 182,000 เหรียญนะครับ และ อันดับ 3 นะครับ ปี 53 ที่สอบถามกันมาบ่อยนะครับว่า ทางช่องรับซื้อหรือเปล่า รับซื้อหรือเปล่านะครับ ปี 53 ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ปี 53 จำนวนการผลิต 2,903,000 เหรียญนะครับ ตามข้อมูลตามนี้เลยนะครับ ผมก็ดูอ่านข้อมูลจากนี้เลยนะครับว่า ก็สรุปได้ว่าปี 53 ผลิตน้อยเป็นลำดับที่ 3 ก็ถือเป็นตัวติดลำดับที่ 3 นะครับ แต่ว่าจำนวนการผลิตมันเกือบ 3 ล้านเหรียญนะครับ ตีเป็นกลมๆว่าเกือบ 3 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านสอบถามกันมาเยอะนะครับว่าปี 53 ปี 53 จะเปิดรับซื้อหรือยัง รับซื้อหรือเปล่านะครับ ผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปี 53 ผมไม่ได้รับซื้อ ผมรับซื้อปี 46 แล้วก็ปี 40 นะครับทำไมผมถึงไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่า ผมสามารถหาซื้อได้ในราคาไม่สูงนะครับ ถุงนึงอ่ะเหมือนแบบเนี้ย อันนี้คือเป็นปี 53 ยกถุงนะครับ ปี 53 หมดเลยนะครับ เนี่ยผมหาซื้อได้ในราคาไม่สูงนะครับ ก็การที่ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีลูกค้าในแนวนี้นะครับยังเหมือนกับว่า <coughs> คนก็เริ่มเก็บนะครับ อาจจะมีเก็บบ้างนะครับก็ถ้าเก็บสะสม ก็เก็บได้นะครับสำหรับใครที่จะเก็บสะสมเหรียญ5บาทปี 53 เก็บเพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะครับ แต่ก็คือ ก็เก็บได้นะครับ แต่ว่า มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือผมยังไม่ได้รับซื้อแค่นั้นเองนะครับ เก็บได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะส่งมาขายผมยังไม่ซื้อนะครับ ซึ่งการเก็บสะสม ถ้าเราชอบ ถ้าเราคิดว่ามีอนาคตเราเก็บได้นะครับ นี่นะครับ และ ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็มีการซื้อขายอยู่นะครับ ราคาก็ไม่สูง บวกหน้าเหรียญล่าสุดผมเคยเห็นประกาศรับซื้ออยู่เหรียญละประมาณ 5.50 บาท นะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของในกลุ่มซื้อขายนะครับ มีการตั้ง รับซื้ออยู่นะครับ เหรียญละ 5.50 บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอข้อความเจอข้อมูลในการที่เขาโพสต์รับซื้อเดี๋ยวผมจะเอามาแปะ เอามาขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ดูนะครับว่ามีการรับซื้อกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมจะรับซื้อเพื่อนๆ 5.50 บาทก็คือผมไม่มีลูกค้าในตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือผม ได้มาราคาไม่สูงนะครับ บวกไม่เยอะ ผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับท่านที่ ต้องการจะเก็บสะสมนะครับ คลิปเหรียญ5บาทปี 53 ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ แต่ว่าที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่า <coughs> ผมมีตัวเหรียญผมได้เหรียญมา3ถุงนะครับ นี่นะครับ ก็ระหว่างที่บันทึกคลิปเนี่ยก็มีการขายไปแล้ว2ถุงนะครับเนี่ยลูกค้าก็โอนเงินให้ผมแล้ว2ถุง ก็เหลืออีก1ถุงเหลืออีก1ถุงนะครับ ก็ ผมยังพอหาได้อยู่นะครับ ถ้าใครจะสั่ง ก็คือผมหาได้นะครับ แต่ก็คืออย่างที่กล่าวอ่ะผมไม่ค่อยได้รับซื้อตัวนี้ สักเท่าไหร่ ไม่ใช่สักเท่าไหร่หรอกผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ สรุปให้ฟังเลยง่ายๆเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะสับสนนะครับ เหรียญ5บาทปี 53 ผมยังไม่ได้รับซื้อ นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือสรุปเลย เดี๋ยวใครที่ฟังมาตั้งแต่แรกเอ้ยมันพูดอะไรมันงง ไม่เข้าใจ เอาตรงนี้เลยนะครับ ผมสรุปให้ฟังเลย เหรียญ5บาทปี 53 ปี 51 ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ปีอื่นๆผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างผมมีตัวอย่างเหรียญให้ดูนะครับ ว่าแบบที่รับซื้อเป็นแบบไหนนะครับถ้าไม่ใช่ปี46 แล้วก็ปี 40 นะครับ อันนี้คือจบ เรื่องเหรียญ5บาทปี 53 นะครับ จบนะครับว่าช่องผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับสำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามานะครับก็ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าผมก็ยังไม่ได้รับซื้อ แต่ว่าเผื่อว่ามีท่านใหม่ๆจะสอบถามมายังช่องผมนะครับ ก็ แจ้งไว้เลยนะครับว่าปี 53 ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้จบปี 53 เอาออกไปเลยนะครับ รับซื้อก็คือปี 46 แล้วก็ปี 40 นะครับ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ผมพอดีผมได้ตัวอย่างมาเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับว่าอีกประเภทหนึ่งของเหรียญ5 บาทที่รับซื้อเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญจากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ผมปล่อยคลิปไปแล้วแหละน่าจะปล่อยคลิป ออกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ5 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นปี 59 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ผมก็ซื้อมาไม่แพงนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อแบบนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นพระเศียรเอียงนะครับ ผมซื้อมา ผมน่าจะซื้อมาไม่เท่าไหร่นะครับ พระเศียรเอียงแบบนี้นะครับ เนี่ยเหรียญเนี่ยพระเศียรเอียงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บก็คือลักษณะแบบนี้จะมีราคากว่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แต่ก็คือเอียงผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ผมได้มา จากการแบบซื้อเหรียญหลายๆเหรียญแล้วก็เขาฝากติดมาก็คือผมก็ช่วยซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญคลิปก่อนหน้านะครับ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทปี 2552 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับ แบบบางอ่ะ ถ้าแบบบางอ่ะ ก็คือจะรับซื้อแบบที่เป็น Error Coin นะครับ อันนี้คือชัดเจนนะครับ เหรียญ5 บาทสรุปอีกทีหนึ่ง เหรียญ5 บาทที่ทางช่องรับซื้อ 1 ปี 40 2 ปี 46 นะครับ 3 เหรียญ5 บาท Error Coin นะครับ ตอนนี้ที่รับซื้อก็คือพระเศียรตรง กับพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ เอาเป็นขวางนะครับ ถ้าเอียงแบบนี้คือผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเลยนะครับว่า เอียงแบบเนี้ยยังไม่ซื้อนะครับ เอียงผมยังไม่ซื้อนะครับ ผมรับซื้อตรง แบบนี้แล้วก็ขวางนะครับ ก็พอเข้าใจกันนะครับ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่คลิปนี้นะครับ ก็พยายามอธิบายให้กระชับที่สุดแต่ผมคิดว่าตอนช่วงแรกของคลิปอาจจะงงสักหน่อย แต่ว่าผมก็สรุปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะครับ รับซื้อเหรียญ5 บาทปี 40 ปี 46 นะครับ แล้วก็ เหรียญ Error Coin เท่านั้นนะครับ ปี 53 ปี 51 ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้วันนี้น่าจะเป็นคลิปของเหรียญ5 บาทอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ช่วงเช้าก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยคลิป ที่ส่งเหรียญนี้มาขายนะครับนี่นะครับ เหรียญนี้ส่งมาขายนะครับ เป็น พ่อค้าลูกชิ้นนะครับ ก็คือผม ขอเอ่ยแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้องเขาก็บอกผมว่าเขาขายลูกชิ้น แล้วก็เขาสังเกตเหรียญที่เขาได้มานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นความโชคดีของเขานะครับ ได้เหรียญนี้ส่งมาขายนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับ ว่าเป็นพ่อค้าลูกชิ้น แต่พอผมไปคุยกับน้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เห็นชื่อของเขาก็เป็นพ่อค้า ลูกชิ้นระเบิดอะไรประมาณสักอย่างนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาแล้วก็ เป็นความเก่งของเขาด้วยนะครับที่เขารู้แล้วก็เขาสังเกตนะครับได้เหรียญนี้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็พอดีได้เหรียญ5บาทมานะครับแบบนี้นะครับยังพอหาได้อยู่นะครับก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็ถ้าเกิดว่าผมพูดวกไปวนมาไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมพยายามพูดให้เข้าใจที่สุดนะครับแต่บางทีอาจจะมีไม่เข้าใจบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ